ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะทุกคน มา วันนี้มาช่วงเย็นนะคะ Plant versus Zombie Hero Challenge Mode ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน แปด สองห้าหกห้า ค่ะ เอาล่ะ เอ่อ วันนี้เราได้เล่นเป็นซอมบี้นะคะ Rush Bolt skill แรกเพิ่มเลือดฮีโร่ หก ค่ะ skill ที่ สองทำลาย plant ที่มี damage ห้า หรือมากกว่า skill ที่ สาม Rock Wall นะคะ ซอมบี้ตัวหนึ่งเนี่ยเลือดบวก ห้า ค่ะ และ skill สุดท้ายก็คือทำให้ plant ตัวหนึ่งนะคะ damage ลบสามแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เอาละวันนี้เราจะมีการ์ดนี้อยู่ในมือด้วยนะคะ Thinking Cap ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสุ่ม Super Power Trick Card นะคะของของฮีโร่ทั้งหมดขึ้นมือค่ะ ก็คือสุ่ม สอง ใบนะเอามาดูกันวันนี้จะได้เจอกับใคร Rose versus Rush Bolt ค่ะ โอเค ทั้งสองฝั่งนะคะ มีเลือด ยี่สิบ เท่ากัน ใครเลือดหมดก่อนแพ้ค่ะ มา โอ้โห นี่นี่ในมือเราโคตรดีเลย โคตรดีเลย ทุกคนได้อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ทุกคนได้อย่างนี้หรือว่าฉันแค่ฟลุกไป อ่ะตัวนี้นะคะ Zombology Teacher นะคะ จะทำให้ Zombie Trick Card ของเราเนี่ย ราคามูลค่าลดลง หนึ่ง สมองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ Rolling Stone ทำลาย plant ที่มี damage สอง หรือต่ำกว่า ส่วนตัวนี้ Shrink Shrink Ray นะคะทำให้ plant ตัวหนึ่งนะคะ damage ลบสามแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้ก่อน เออ ลงตรงนี้ก่อน ทางนู้นก็ลงดอกไม้ค่ะ เราก็จะใช้การ์ดนี้นะคะทำลาย plant ที่มี damage สองหรือต่ำกว่า เรียบร้อยค่ะ อ่ะโจมตีไป โอ้โห โอ้โห อ่ะ เราลงไปสองตัวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้การ์ดนี้กัน Going Viral นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ซอมบี้ทั้งหมด damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ แล้วก็มี skill Frenzy ด้วย แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมือด้วยค่ะ อย่าแปลงร่างให้เราก็พอ อย่าแปลงร่างสิ แปลงร่างนี้เราก็ เราก็เล่นตัวนี้ไม่ได้สิ เพราะมันก็จะแพงขึ้น แต่ไม่เป็นไร เราจะไปลด damage ตรงนี้แทนค่ะ โอเค อย่างน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เล่นฟรี ตัวนี้ทำให้เอ่อสมองเราเพิ่มหนึ่งสมองในทุกๆ turn นะคะ โอเค อ่ะ อ่ะ โอเค รอบหน้าเล่นการ์ดทั้งสองใบเลย ตัวนี้นะคะ ลง Mayflower มานะคะ ตัวนี้เล่นในน้ำได้ด้วย แล้วตัวนี้เมื่อทำร้ายซอมบี้ฮีโร่จะสุ่มการ์ดขึ้นมือค่ะ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะเพิ่ม damage ให้กับซอมบี้ของเราทั้งหมด โอเค แล้วก็มี skill Frenzy ด้วยโอ้ยเอาตัวนี้จัดการก่อนเลย โอเค และอันนี้คือสุ่ม Super Power Trick Card อาจจะเป็นการ์ดของซอมบี้ตัวอื่นได้นะคะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ สุ่มอีกสามการ์ด โอ๊ย ทำไมมันดีอย่างนี้ <laughs> โอเค ได้ซอมบี้มาด้วย ปึ๊บ แปลงร่างซอมบี้เป็นซอมบี้ที่มี damage เอ้ย ไม่ใช่ ที่มีค่าสมองหนึ่งค่ะ โห ตัวธรรมดา ธรรมดามากเลย โอเค เราลองตัวนี้ดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ แฟรงเกนทัวร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้รับ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งทุกครั้งที่มีซอมบี้ตายค่ะ อ่ะ วางไว้ อ่ะฮะ เออ เราจะจัดการตัวไหนดี จัดการตัวนี้ดีกว่า สร้างสาม damage ให้กับ plant เราไม่อยากให้ซอมบี้ตัวนี้ที่ทำให้มูลค่า trick card ของเราตายไงทุกคน ซอมบี้ damage โถ เลือดลบ เลือดลบสอง damage ลบสอง สุดท้ายก็ตายอยู่ดี โอเค ลงตัวไหนดี ยัง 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 ยังไม่ลง แป๊บหนึ่ง นี่ไง เราจะใช้ตัวนี้ทำลาย random plant ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็บวก บวกสมองไปอีกทุก turn หนึ่งสมอง โจมตี ชนะแล้วนี่ ชนะแล้วนี่ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนแปด สองห้าหกห้า ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้หา หาเกมเล่นดีกว่า นะ เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย